สวัสดีครับ พี่เน่ทำอะไรลูก ฮะ คันเหรอ ถึงทาแซมบัสน่ะ เออ ลูกมัน ลูกอยู่ไหนลูก เอาลูกใส่ไว้ในกระดอง
แม่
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 แม่ทำไส้กรอกอยู่ลูก แม่นึ่งข้าว พี่เน่ทุจ้าหรือยัง
ป้า
อะไร พี่เน่ มาคุยกับพ่อก่อนเนี่ย น้ำ จักเว้าหยัง ฮะ อะไรนะ
น้อง
น้อง โอ้ น้อง น้อง หอมแก้มก่อน ไปปิดฝาแซมบัสไว้ ปิด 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 เหม็น เหม็น หือ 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 ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จุน ไปปิดฝาแซมบัสไว้ก่อน ปิดไว้ ปิด เออ ปิด ปิดไว้ ปิดไว้ได้เปล่า เอามาพ่อปิดให้ โอเค พอ โอเค พอ ปิดได้ไหม เอามาพ่อปิดให้ พ่อปิดไว้ให้ เออ เวลามีอะไรกัดจะได้เนี่ย จะได้ทาได้ อ่ะ เปิดไม่ได้แล้วค่ะ เปิดไม่ได้แล้วค่ะ มักไล่ไก่ที่สุดครับผม นี่ หนู ไปทางไหน มา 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 เอาแซมบัสไปเก็บเร็ว เอาแซมบัสไปเก็บในบ้านไป เอา เออ เอาไปเก็บ เอาไปเก็บในบ้าน เน่ เน่ เต้นเพลงให้พ่อดูหน่อยดิ โดดีดง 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 โดโด โดดีดง มันร้องไงนะ โดดีดงไหม โดดีดง อะไรวะ แช่แดแดแดแช่แดแดแดแช่แดแดแช่แช่ แช่แดแดแช่แช่แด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 แช่ เนี่ยมีบุญมีเงิน อะไรวะเนี่ย พ่อก็ร้องไม่ได้เหมือนกันว่ะ เล่นผู้เดียวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามา มื้อนี้นี่ตื่นสายนิดนึงครับผม ตื่น 7 โมงกว่า ก็มีมื้อเช้ามื้อสาย เป็นธรรมดาของเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาไปลงน้ำเนี่ย อิหยังเกาะ
แม่ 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 แม่
เดี๋ยวมันสิดีดปาก เอา
แม่ บี
โดดีดง โดดีดง โดโด โดดีดง ดีดง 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 นึ่งข้าว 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 อีแม่นึ่งข้าว นึ่งข้าว แปลว่านึ่งข้าว กับบรรยากาศบ้านทุ่งครับ พี่เน่อย่าไปใกล้เตาเด้อ บ่ต้องไปไล่มันดอก
ย้าน
ย้าน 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 อีแม่ลาวเฮ็ดหยังไว้ เฮ็ดลาวคั่นไส้กรอกลาว บ่ทันใส่หมูบ่แม่
บ่จ้ะ
ผสมเครื่องไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับ ปิดฝาไว้ก่อน
เดี๋ยวจะให้ใส่หมู
อีแม่ได้อีหยังมากิน โอ้ อ่อม อ่อมพวงไข่ อ่อมพวงไข่ อ่อมนัวๆ สดโกโกรก อ่อมพวงไข่ พวงละ 50 บาท ใส่ผักชีลาว ใส่ผักอีชีลาว ใส่ผักอีตู่เนาะ
จ้ะ
แล้วก็ขนม ขนมก้องแก้ง พวงมาลัย แล้วก็ผักมะเขือพวง
มะเขือยาว
บักเขือยาว ส้มผัก บักเขือยาวเผาแม่ อุ้ย ป่นก็ได้แม่ ตำแจ่วแม่ ซุป ซุปบ่ เพราะว่าเขากินกับข้าวเหนียว กินกับอันนี้พอดี เด้อ เดี๋ยวข่อยมา เจ้าจี่ไว้โลด เดี๋ยวข่อยมาตำเด้อ ฮะ
8 โมงแล้วก็เลยยัดใส่กรอก
เออ เออ เดี๋ยวข่อยมาตำให้ เจ้าจี่ไว้ให้ข่อยนะ เดี๋ยวแพรว่าสิ ถ้าซั่นเดี๋ยวข่อยมาอ่อมเองก็ได้แม่ เจ้าเฮ็ดโลด เจ้าเฮ็ดงานเจ้าโลด เดี๋ยวข่อยมาอ่อม <coughs> เจ้าแค่กำกับว่า
ไฟมันนี่แล้ว ไฟมันยังนี่แล้ว
ฮะ
ไฟมันยังอยู่แล้ว บ่อยากไปเสียไฟ
ไปค่าเดียว
มาก็สิมาดังใหม่
ถ้าซั่นเจ้าอยู่ เอานี่นี่ไว้นี่บ่ ได้บ่ค่าเดียว
ได้
เออ
บ่ได้กวนปานนั้น
เดี๋ยวก็สิมาเฮ็ดแนวกินสู่เมียกินก่อนพี่น้อง เพิ่นค่ายากนำไส้กรอก 50 กว่าไม้บ่
60
60 มื้อนี้มีหยังอีกบ่ ปลาส้มมีบ่ บ้านยา
ทันได้เบิ่งอยู่
โอเค อ่ะ เดี๋ยวตาหน่อยไปก่อนครับผม เดี๋ยวมาเฮ็ดกับข้าว
หน่อยสิมาเฮ็ดกับข้าวให้แพรจ้ะพี่น้อง
ครับผม เดี๋ยวจั่งไปชมบรรยากาศตาหน่อยเฮ็ดกับข้าว ก็แซ่บคือกันนั่นล่ะ ตาหน่อยเฮ็ด จั่งว่าอ่อมหอยมื้อวาน อันนี้ใส่แต่ข้าวคั่วนะ แม่นบ่ เออ โอเค ไปก่อน สวัสดีครับ